วันนี้เราจะพาไปดู นี่ ธรรมชาติ มุมข้างหน้าเห็นเยอะแล้วเรามาดูมุมข้างหลังกัน นี่คือศาลาด้านข้างศาลานะคะ ตอนนี้ดอกไม้กำลังเยอะ เดี๋ยวไปดูเรามาดูดอกไม้กัน ดอกไม้ที่นี่กำลัง สวยสดงดงาม สวยทุกต้นเลยอะ กล้วยไม้กำลังบาน นี่ เดี๋ยวได้เวลาผู้ปฏิบัติ ทานอาหารกันนะคะ นี่ แถมแถมแถม เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่า สำนักเรามี อะไรกัน ได้เวลาแล้วไปดูเมนูวันนี้กัน ตื้อตื้อ วันนี้เราทำอะไร เป็นเมนูเช้า อ๋อวันนี้มี ครัวซองครัวซอง เดี๋ยวนะ ยังไม่อบเดี๋ยวเราจะอบครัวซอง หลบอบร้อนๆ
เส้นเละมาก
นะ